สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคอฟุตบอลทุกคนทุกท่านครับเจอกับผมเดอะนัทเทพบอลครับเราเจอกันวันนี้ครับกับโปรแกรมฟุตบอลครับประจำค่ำคืนวันที่ 21 มิถุนายน 2568 อีกหนึ่งค่ำคืนที่โปรแกรมเข้มข้นกันมาแบบต่อเนื่องค่ำคืนวันนี้ศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกเดือดอย่างแน่นอนครับและยังมีโปรแกรมฟุตบอลอื่นๆที่น่าสนใจอีกเยอะเสียเหลือเกินครับวันนี้เจอกันมาแบบนี้3ทีมที่น่าเลือกเชียร์มีมาฝากกันเหมือนเดิมครับแต่ก่อนที่เราจะไปลงรายละเอียดครับเกี่ยวกับโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจในค่ำคืนวันนี้ฝากไว้สักนิดหนึ่งครับสำหรับพี่ๆคอฟุตบอลท่านใดยังติดตามผลงานของนัทแค่หน้าช่องหน้าคลิปครับอยากรับแนวทางฟุตบอลดีๆแบบนี้ก่อนใครมากกว่าหน้าช่องหน้าคลิปและรับได้ทุกวันครับก็ง่ายๆเลยใครที่อยากเข้าชมรมครับใต้รูปโปรไฟล์จะมีทางเข้าชมรมอยู่ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านครับอ่ะวันนี้ครับไม่ต้องเสียเวลาครับสำหรับ3ทีมที่น่าเลือกเชียร์กับผมเดอะนัทเทพบอลในค่ำคืนวันนี้ไม่ต้องคัดนัดจัดมาให้แล้วครับไปลุยกันที่คู่แรกครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับในศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกครับถือว่าเป็นทีมยักษ์ใหญ่ครับจากบุนเดสลีกาเยอรมนีอย่างด้านของดอร์ทมุนด์วันนี้เจอกับยอดทีม จากแอฟริกาใต้ครับอย่างซันดาว FC นั่นเองครับสำหรับคู่นี้ด้วยแนวต้านครับก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นในค่ำคืนวันนี้แม่ ค่อนข้างชัดเจนครับว่าทีมยักษ์ใหญ่จากทางด้านของเยอรมันอย่างดอร์ทมุนด์พวกเขาถูกมองว่าเหนือกว่าเยอะมากครับเงื่อนไขวันนี้พวกเขาบังคับชนะให้ขาดอย่างน้อยด้วยผลต่างประตู2เมล็ดครับถึงจะได้เฮนัดเจาะลึกไปดูรายละเอียดมาค่ำคืนวันนี้ในมุมมองส่วนตัวของนัทครับวันนี้นัทอยากให้เลือกมองครับไปที่ ซันดาว FC ได้เลยครับวันนี้ถ้าจะแพ้เต็มที่เบียดเบียดไม่ถึง2เมล็ดไม่ถึงแนวต้านที่ตั้งไว้อย่างแน่นอนครับเกมแรกครับดอร์ทมุนด์เนี่ยนะครับเสมอกับทางด้านของฟูมิเนนเซ่นะครับมา0-0ส่วนทางด้านเมมาโรดี้ซันดาวหรือว่าซันดาว FC เนี่ยเรียกได้ว่าเก็บ3คะแนนสำคัญมาได้ด้วยการเบียดเอาชนะทีมจากเกาหลีอย่างอุนซานเนี่ยนะครับมา0-1ถ้าวัดกันด้วยเรื่องของคุณภาพของลีกคุณภาพของตัวนักเตะทุกองค์ประกอบชัดเจนครับนัดไม่เถียงเลยว่าทีมจากบุนเดสลีกาอย่างดอร์ทมุนด์ดูดีกว่าจริงแต่หากเจาะลึกไปดูครับในเรื่องของแนวต้านและกระแสที่เปิดมาบวกกับแรงจูงใจวันนี้มันไม่ค่อยมีความสมเหตุสมผลครับวันนี้นัดมองว่าด้วยแนวต้านที่มีการเปิดขึ้นมาและปรับไหลลงบวกกับกระแสที่โอเวอร์เกินความเป็นจริงไปครับนัดมองว่าวันนี้ดอร์ทมุนด์อาจจะดีพอที่จะเอาชนะซันดาว FC ได้แต่ไม่ดีพอครับที่จะชนะด้วยผลต่างประตู2เมล็ดอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นคู่นี้ไม่ต้องคิดเยอะครับกัดฟันครับไปที่ทีมจากแอฟริกาใต้อย่างเมมาโรดี้ซันดาวได้เลยครับ คู่ที่2ครับเรายังอยู่กันที่ฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกครับวันนี้ยอดทีมครับจากกันโชชิไรอิตาลี อย่างอินเตอร์มิลานครับวันนี้จะเจอกับทีมจากญี่ปุ่นครับอย่างด้านของอุระวะเลดไดมอนด์ครับสำหรับคู่นี้จากแนวต้านก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นในค่ำคืนวันนี้ครับยักษ์ใหญ่จากอิตาลีอย่างอินเตอร์มิลานพวกเขาถูกมองว่าดีกว่าเงื่อนไขวันนี้บังคับชนะครับให้ขาดด้วยผลต่างประตูอย่างน้อย2เมล็ดถึงจะได้เท่าที่นัดเจาะลึกไปดูรายละเอียดมาครับค่ำคืนวันนี้ในมุมมองส่วนตัวของนัดครับจากกระแสแนวต้านและองค์ประกอบโดยรวมต่างๆครับมีโอกาสสูงมากๆครับที่อินเตอร์มิลานจะชนะขาดด้วยผลต่างประตู2เมล็ดได้ครับอินเตอร์ครับในเกมแรกเนี่ยมี1แต้มครับด้วยการเสมอทีมจากเม็กซิโกอย่างมอนโดเรมา1-1ครับส่วนอุระวะเลดไดมอนด์เนี่ยพ่ายกับทีมจากบราซิลอย่างริเวอร์เพลทไปถึง3-1เจาะลึกไปดูภาพรวมนะครับของทางด้านทีมเยือน อย่างอุระวะเลดไดมอนด์จากญี่ปุ่นเนี่ย ก็ต้องบอกว่าสุดท้ายแล้วพวกเขายังเป็นหนึ่งทีมที่ก่อนหน้านี้ผลงานในลีกก็ไม่ดีครับเสียประตูค่อนข้างเยอะแนวรุกก็ยังดูอืดๆวันนี้บุกมาเจอกับทีมที่องค์ประกอบดีโดยรวมดูดีกว่าทุกมุมครับไม่ว่าจะเป็นชื่อชั้นของลีกนะครับชื่อชั้นของตัวนักเตะศักยภาพโดยรวมดูดีกว่าจริงเพราะฉะนั้นวันนี้มองดูแล้วครับอินเตอร์ยังเคี่ยวพอครับวันนี้พวกเขาต้องการ3คะแนนอย่างมากครับเพราะว่าในเกมแรกเนี่ยเสมอมาได้มาเพียง1แต้มเท่านั้นวันนี้ประตูแรกมาไวมีโอกาสไหลถึงประตูที่2อย่างแน่นอนเพราะว่าแนวรับของอุระวะเองดูแล้ววันนี้น่าจะยังต้านอินเตอร์ไม่ไหวครับเพราะฉะนั้นค่ำคืนวันนี้การันตีครับอินเตอร์มิลานจะชนะขาดด้วยผลต่างประตู2เมล็ดได้อย่างแน่นอนจัดไปที่อินเตอร์มิลานได้เลย ปิดท้ายคู่ที่3สำหรับคลิปนี้ครับเรายังอยู่กันที่ศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกครับยอดทีมจากซัมบ้าบราซิลอย่างด้านของฟูมิเนเซ่ครับวันนี้เจอกับทีมจากเกาหลีอย่างอุนซาน FC ฮุนไดนั่นเองครับสำหรับคู่นี้จากแนวต้านก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นในค่ำคืนวันนี้ครับยอดทีมจากบราซิลอย่างฟูมิเนเซ่ถูกมองว่าดีกว่าชัดเจนครับเงื่อนไขวันนี้บังคับชนะเท่านั้น1เมล็ดเฮเล็กๆ2เมล็ดได้เฮแบบเต็มๆครับเท่าที่นัดเจาะลึกไปดูภาพรวมองค์ประกอบต่างๆมาค่ำคืนวันนี้ครับเทใจไปที่ทีมจากบราซิลอย่างฟูมิเนเซ่ได้เลยวันนี้มีโอกาสสูงมากครับที่พวกเขาจะคว้า3แต้มในเกมที่2ค่ำคืนวันนี้ครับฟูมิเนเซ่ครับเกมแรกนะครับในศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกเนี่ยพวกเขายันเสมอกับดอร์ทมุนด์ยักษ์ใหญ่จากบุนเดสลีกาเยอรมนีไปได้นะครับก็ถือว่าเป็น1แต้มสำคัญเลยส่วนด้านของอุลซานครับพลาดท่าแพ้กับทีมจากแอฟริกาใต้นะครับอย่างเมโมโรดี้ซันดาวมา0-1ค่ำคืนวันนี้เดินทางมาเจอกันเนี่ยหากวันนี้ครับฟูมิเนเซ่ต้องการที่จะมีโอกาสผ่านเข้าสู่รอบต่อไป3คะแนนวันนี้มีความหมายมากและหากตัดเกรดในเรื่องของคุณภาพฟุตบอลคุณภาพลีกคุณภาพของตัวนักเตะยังคงมองว่าความเขี้ยวครับอยู่ที่ฟูมิเนเซ่บวกกับกระแสและแนวต้านในค่ำคืนวันนี้ครับเปิดมาเป็นอกเป็นใจให้กับฟูมิเนเซ่เสียเหลือเกินเอาง่ายๆสำหรับคู่นี้ฟูมิเนเซ่ยังดีกว่าทุกองค์ประกอบค่ำคืนวันนี้พวกเขาจะชนะได้อย่างแน่นอนอย่างน้อย1เมล็ดครับไปลุ้นเมล็ดที่2เพื่อกินกันแบบเต็มๆก็พอครับมองไปที่ทีมยักษ์ใหญ่จากซัมบ้าบราซิลอย่างฟูมิเนเซ่ได้เลยครับ3ทีมวันนี้แยกเน้นทุกตัวไม่ต้องรอครับการันตีเห็นผลกำไรอย่างแน่นอนครับหรือใครชอบทั้งหมดจะจับมัดรวมเป็นชุดอัลบั้มก็ได้แต่นี่แค่ออเดิร์ฟนี่แค่น้ำจิ้มเท่านั้นครับโปรแกรมฟุตบอลที่เข้มข้นแบบนี้ครับยังมีอีกหลากหลายคู่หลากหลายลีกที่น่าสนใจ ใครที่อยากจัดหนักจัดเต็มครับรับตัวที่มั่นใจที่สุดอัลบั้ม3อัลบั้ม4ตามมาเจอกับนัดในชมรมได้เลยครับทางเข้าชมรมอยู่ใต้รูปโปรไฟล์ค่ำคืนวันนี้นะครับขอให้เป็นค่ำคืนที่มีแต่ความสุขขอให้ทุกท่านโชคดีครับ